ดีค่ะเด็กๆชั้นเตรียมอนุบาลให้เด็กๆเตรียมหนังสือเรียนธรรมชาติรอบตัวขึ้นมาเลยนะคะ สำหรับวันนี้เด็กๆเปิดหนังสือไปในหน้าที่ 11 นะคะ เราจะเรียนกันในเรื่องของสัตว์เลี้ยงให้ประโยชน์ ในรูปภาพเป็นสัตว์อะไรเอ่ยแม่ไก่นั่นเองเดี๋ยวเรามาอ่านคำปริศนากันก่อนเนาะ สัตว์เลี้ยงอะไร อาศัยในเล้า ออกไข่ให้เรา เก็บเอาไปกิน สัตว์เลี้ยงนี้คือ ในรูปภาพนี้เอง ตอบเลยค่ะ แม่ไก่ที่ออกไข่ให้เรากินใช่ไหมคะ เด็กคนนี้ก็เลี้ยงสุนัขไว้อีกหนึ่งตัวและกำลังเดินมาเก็บไข่ตรงที่เล้าไก่ใช่ไหมคะ บ้านเด็กๆเลี้ยงไก่ไหมคะ ลองเล่าให้คุณพ่อคุณแม่ฟังซิว่าเคยไปเก็บไข่ไก่กันหรือเปล่า เมื่อเด็กๆสนทนาเสร็จแล้วก็ระบายสีรูปภาพแม่ไก่ให้สวยงามนะคะ แล้วก็ระบายสีลูกสุนัขด้วยนะคะ ลองไปฝึกทำกันเลยค่ะ เด็กๆชั้นอนุบาลคะให้เด็กๆเตรียมหนังสือเรียนอ่านคลาส A ถึง Z ขึ้นมาเลยนะคะ แล้วก็เปิดหนังสือเรียนไปในหน้าที่ 28 ค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนกันนะคะในตัวอักษรตัว O เอาแปลว่านกฮูกนะคะ แล้วให้เด็กๆคัดตัว O ลงไปข้างล่างนี้นะคะ ก่อนอื่นเรามาเขียนตรงนี้ก่อน เสร็จแล้วเด็กๆก็มาคัดข้างล่างนะคะ ฝึกเขียนให้เต็มเลย เมื่อเด็กๆเขียนเสร็จแล้ว เด็กๆก็ระบายสีรูปภาพนกฮูกให้สวยงามด้วยนะคะ เมื่อทำเสร็จแล้วก็ส่งรูปภาพผลงานมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ ลองไปฝึกทำกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆชั้นเตรียมอนุบาลและเด็กๆชั้นอนุบาล1นะคะ สำหรับใบงานกิจกรรมศิลปะของเราวันนี้นะคะให้เด็กๆเตรียมใบงานใบนี้ขึ้นมาเลยนะคะ เขาจะให้เด็กๆเนี่ยโยงเส้นจับคู่ภาพกับจำนวนพร้อมทั้ง พิมพ์ชื่อและระบุชั้นลงไปก็คือเขียนชื่อและชั้นลงไปด้วยนะคะชื่อของเด็กๆ ในรูปภาพจะเป็นรูปภาพต้นไม้แล้วก็จะมีตัวเลขบอกด้วยเนาะ ตัวเลขก็จะมีตัวเลข2มีเลข5มีเลข4แล้วก็มีเลข3ส่วนต้นไม้ก็จะมีจำนวนแตกต่างกันไป เดี๋ยวเรามานับพร้อมๆกันเลยนะคะ ในต้นไม้รูปแรก มีทั้งหมดเท่าไหร่คะ 1 2 3 3 ต้น เราต้องหาเลข3นะคะลูก เลข3อยู่ตรงไหนเราก็ลากไป อยู่ตรงนี้นะคะ เด็กๆหาเจอแล้วก็ลากไปเลย ต่อไปเรามาดูต้นแอปเปิลสิคะ มีกี่ต้น 1 2 3 4 5 ต้นใช่ไหมคะ เด็กๆต้องหาเลข5 เลข5อยู่ตรงไหนเอ่ย อยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ เด็กๆก็ลากลงไปเลย หาเลข5ต้นมะพร้าวล่ะคะ 1 2 มี2ต้น เด็กๆก็ลากไปหาเลข2ต่อไปต้นสุดท้ายแล้ว มีกี่ต้นคะ 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5ก็มี5เหมือนกัน เพราะฉะนั้นจะต้องโยงไปที่เลข5เนาะในรูปภาพนี้นะคะเด็กๆมันจะไม่มีเลข4นะคะลูก มันจะไม่มีจำนวน4เพราะฉะนั้นไม่ต้องโยงนะคะ เด็กๆสังเกตดีๆนะคะ เด็กๆลองไปฝึกทำกันเลยค่ะ